คุณเชื่อหรือไม่ เด็กสาววัย 17 ถูกกลุ่มวัยรุ่นทรมานมากกว่า 40 วัน สุดท้ายถูกใส่ในถังปูน หายไปจากโลกนี้อย่างสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง คดีซ่อนศพในปูนที่เรียวเซ ถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในคดีที่โหดร้ายที่สุดในญี่ปุ่น วันนี้ฉันจะพาคุณเข้าสู่หุบเหวแห่งความมืดนี้ ฉันคือเพื่อนเก่าของคุณ นักเล่าเรื่องที่ชอบค้นหาความจริง เรื่องนี้ทำให้ฉันนอนไม่หลับทั้งคืน มันไม่เพียงแต่โหดร้าย แต่ยังทำให้หัวใจเจ็บปวดและโกรธ ทำไมวัยรุ่นเหล่านั้นถึงเสียสติขนาดนั้น ทำไมคำร้องขอความช่วยเหลือของเหยื่อถึงไม่มีใครตอบ เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร 15 นาทีต่อจากนี้ เราจะร่วมกันเปิดเผยความจริงของโศกนาฏกรรมนี้ โตเกียวในปี 1988 ถนนในยามค่ำคืนไม่สงบ จุนโกะฟุรุตะ เด็กสาวมัธยมปลายวัย 17 เพิ่งเลิกงาน ขี่จักรยานกลับบ้าน ครอบครัวของเธอมีฐานะธรรมดา เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เป็นเด็กสาวที่เข้าใจและขยัน ใครจะคิด ค่ำคืนนี้ ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วัยรุ่นสองคน ฮิโรชิมิยาโนะและริวชิวาตานาเบะ ขี่มอเตอร์ไซค์เร่ร่อนบนถนน มิยาโนะอายุ 18 เป็นอันธพาลที่ไม่เรียนรู้ พ่อแม่ยุ่งกับงาน ไม่มีใครควบคุมเขา เขาต่อสู้และทะเลาะวิวาทตั้งแต่เด็ก ถูกไล่ออกจากโรงเรียนตอนมัธยมปีหนึ่ง ปากเต็มไปด้วยคำหยาบ ทั้งตัวเหมือนหมาป่าที่หลุดจากบังเหียน วาตานาเบะอายุ 17 พ่อแม่หย่าร้าง พ่อเสียชีวิตตั้งแต่เด็ก เขาก็เลิกเรียนตั้งแต่เนิ่นๆ ใช้ชีวิตด้วยการทำงานเล็กๆ น้อยๆ ทั้งสองคนนี้มารวมตัวกัน เหมือนดินปืนเจอกับประกายไฟ จะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ วันนั้นคือวันที่ 25 พฤศจิกายน สิ้นเดือน พวกเขาไม่มีเงินในกระเป๋า เกิดความคิดชั่วร้าย อยากปล้นเงินมาใช้ ค่ำประมาณ 8 หรือ 9 โมง พวกเขาจับตามองจุนโกะ เด็กสาวที่ขี่จักรยานคนเดียว ในสายตาของพวกเขา เธอคือเหยื่อที่สมบูรณ์แบบ หน้าตาสวย และอยู่คนเดียว ทั้งสามารถปล้นเงิน และยังตอบสนองความปรารถนาที่มืดมิดของพวกเขา แผนการของพวกเขานั้นโหดเหี้ยมและเจ้าเล่ห์ วาตานาเบะลงมือก่อน ไล่ตามจุนโกะ แต่เธอให้ตกจากจักรยาน เด็กสาวล้มลงจนมึนงง ยังไม่ทันได้ตั้งสติ วาตานาเบะโยนจักรยานของเธอลงในแม่น้ำ แล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งจุนโกะไว้คนเดียว ยืนงงอยู่ที่เดิม เต็มไปด้วยความสงสัยและความกลัว เธอไม่รู้ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้าย ในขณะที่เธอกำลังกังวล มิยาโนะขี่มอเตอร์ไซค์ปรากฏตัว เขาแสร้งทำเป็นคนใจดี สาวน้อยเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันเห็นเมื่อกี้มีคนเตะเธอลงมา ไอ้นั่นมันบ้า มักจะทำอะไรแบบนี้ จุนโกะล้มเจ็บ จักรยานก็หายไป มองดูพี่ชายที่ดูเหมือนใจดีคนนี้ เธอรู้สึกขอบคุณเล็กน้อยในใจ เธอจะรู้ได้อย่างไร นี่คือกับดักที่วางแผนมาอย่างดี มิยาโนะยังคงแสดงต่อไป จักรยานของเธอตกลงไปในแม่น้ำ ตอนนี้เอามันขึ้นมาไม่ได้ งั้นฉันพาเธอกลับบ้านก่อนดีไหม พรุ่งนี้ฉันจะช่วยงมจักรยานขึ้นมาให้ จุนโกะกล่าวขอบคุณไม่หยุด ขอบคุณพี่ชาย คุณเป็นคนดีจริงๆ เธอขึ้นมอเตอร์ไซค์คิดอย่างเต็มใจ เจอผู้ช่วยชีวิต แต่เธอไม่รู้ เมื่อขึ้นรถแล้ว เธอก็จะกลับบ้านไม่ได้อีก มิยาโนะไม่ได้พาเธอกลับบ้าน แต่พาเธอไปยังที่รกร้าง จุนโกะรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ พี่พาคุณไปไหน มิยาโนะจอดรถ เผยโฉมหน้าที่แท้จริง เขาควักมีดออกมา จ่อที่ตัวจุนโกะ ฉันให้ทางเลือกสองทาง ไม่ก็นอนกับฉัน ไม่ก็ตาย เธอเลือกเอง จุนโกะกลัวจนตัวสั่น เธอเพิ่งอายุ 17 ไม่เคยเผชิญหน้ากับภัยคุกคามแบบนี้ เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่น พี่อย่าทำร้ายฉัน คุณบอกให้ทำอะไรฉันก็ทำ มิยาโนะยิ้มเยาะ พาเธอไปที่โรงแรมเล็กๆใกล้ๆ ที่หน้าประตูโรงแรม เขาใช้มีดจ่อที่หลังของเธอ เตือนเธอ ถ้าเธอกล้าตะโกน ฉันจะทำให้เธอต้องเสียเลือด คืนนั้น จุนโกะเผชิญกับช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดในชีวิต มิยาโนะข่มขืนเธอ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทรมาน หลังจากนั้น มิยาโนะโทรหาวาตานาเบะ ฉันทำสำเร็จแล้ว เธอรีบมาเลย ตอนนั้น ที่บ้านวาตานาเบะยังมีเพื่อนร่วมก่อเหตุอีก2 คน โอกุระและมินาโตะ เมื่อได้ยินว่ามีของดีให้ฉวย รีบไปที่โรงแรมทันที ทั้ง4 คนนี้ล้วนเป็นคนที่อยู่ชายขอบของสังคม โอกุระอายุ 17 พ่อแม่หย่าร้าง ขาดความรักตั้งแต่เด็ก เลิกเรียนตอนมัธยมปี1 เคยทำงานเป็นบริกรและล้างรถ แต่ไม่ชอบเพราะได้เงินน้อย เดินเข้าสู่ทางที่ผิด มินาโตะอายุ 16 ครอบครัวเข้มงวดมาก เขาถูกพ่อแม่ตีด่าตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นเริ่มตอบโต้ ถึงขั้นตีแม่จนหัวแตกเลือดไหล กลุ่มวัยรุ่นนี้ไม่มีความฝัน ไม่มีขอบเขต มีเพียงความรุนแรงและความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุด จุนโกะมองกลุ่มคนเหล่านี้ หัวใจเหมือนตายแล้ว เธอถามมิยาโนะ พี่ชาย พวกคุณจะปล่อยฉันเมื่อไหร่ แม่ฉันยังรอฉันกลับไปกินข้าว พวกเขาหัวเราะดังลั่น เดี๋ยวก็ปล่อยเธอ เธอมากับเราก่อน จุนโกะไม่กล้าขัดขืน คิดว่าถ้าทนหน่อย เธอก็จะรอดชีวิต แต่เธอไม่รู้ กลุ่มปีศาจนี้ไม่มีเจตนาจะปล่อยเธอเลย พวกเขาพาจุนโกะไปที่บ้านวาตานาเบะ ตึก2ชั้นเล็กๆ ชั้นล่างเป็นที่อยู่ของแม่วาตานาเบะ ชั้น2กลายเป็นสวรรค์ของพวกเขา พวกเขาขังจุนโกะไว้ที่ชั้น2เหมือนขังเหยื่อ มิยาโนะเรียกเพื่อนร่วมก่อเหตุอีก2 คน นากามูระและอิชิ 2 คนนี้เป็นเพียงลูกน้องของมิยาโนะ เมื่อได้ยินว่ามีความสนุก ก็รีบวิ่งมาแบบตื่นเต้น 6 คน ล้อมรอบเด็กสาวคนหนึ่ง จุนโกะตระหนักในที่สุด ตัวเองติดอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง เธอเริ่มต่อสู้ ตะโกนขอความช่วยเหลือสุดชีวิต แต่กลุ่มคนนี้ไม่ได้มองเธอเป็นมนุษย์เลย พวกเขาเอาหมอนอุดหัวเธอ ทำให้เธอหายใจไม่ออก อุดไว้สักพัก ปล่อยสักพัก จนเธอไม่กล้าตะโกนอีก คืนนั้น จุนโกะถูกทรมานอย่างต่อเนื่อง ชั้นล่าง แม่ของวาตานาเบะได้ยินความเคลื่อนไหว เธอผลักประตูดู หนุ่มๆ6 คน ล้อมรอบเด็กสาวคนหนึ่ง ฉากนั้นน่าสยดสยอง จุนโกะเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง คิดว่าป้าคนนี้จะช่วยเธอ แต่แม่ของวาตานาเบะเพียงพูดเบาๆ อย่าเสียงดังเกินไป เบาๆหน่อย แล้วหันหลังเดินจากไป ความหวังสุดท้ายในใจจุนโกะพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เธอถูกขังอยู่ในห้องนี้ ถูกปฏิบัติเหมือนสัตว์ กลางวัน มีคนคอยเฝ้าดูเธอ กลางคืน การทรมานยังดำเนินต่อไป พวกเขาบังคับให้เธอโทรหาครอบครัว บอกว่าเธอหนีออกจากบ้าน และจะไม่กลับไป จุนโกะที่โทรศัพท์ ถูกมีดจ่อ ไม่กล้าพูดความจริง พ่อแม่ของเธอตะโกนด้วยความกังวล แต่โทรศัพท์ถูกมิยาโนะแย่งไป ปิดสายทันที ไม่กี่วันต่อมา จุนโกะถูกบังคับให้โทรอีก2 ครั้ง บอกครอบครัว เธอจะไม่กลับบ้านในเร็วๆนี้ พ่อแม่คิดว่าเธอหนีออกจากบ้านจริงๆ ค่อยๆยอมแพ้ที่จะแจ้งตำรวจ และกลุ่มปีศาจนี้ รู้ว่าไม่มีใครจะมาช่วยเธอ ทรมานเธอยิ่งหนักขึ้น ตอนแรก พวกเขาแค่ข่มขืนเธอ ต่อมา นี่ไม่เพียงพอสำหรับความต้องการสัตว์ป่าของพวกเขา ไม่ใช่การชกเบาๆ2-3 หมัด แต่ตีจนเหมือนจะฆ่า บางครั้งถึงขั้นตีจนเธอสลบ ครั้งแรกที่ตีจนสลบ พวกเขายังรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อย กลัวว่าเธอจะตาย รีบใช้น้ำเย็นสาดให้เธอฟื้น แต่เมื่อพบว่าเธอฟื้น พวกเขายิ่งทำรุนแรงขึ้น ทุกครั้งที่ตีจนสลบ ก็ใช้น้ำเย็นสาด เหมือนเล่นเกม จุนโกะถูกขังไว้นานกว่า2 สัปดาห์ ต้นเดือนธันวาคม เธอฉลองวันเกิดครบ 18 ปี ซึ่งควรจะเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดของวัยรุ่น แต่กลายเป็นวันที่เจ็บปวดที่สุดของเธอ วันนั้น พวกเขาทรมานเธอตลอดทั้งคืน จนถึงบ่าย กลุ่มคนนี้เหนื่อยจนหลับไป จุนโกะฉวยโอกาส ลากร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผล วิ่งลงไปชั้นล่าง หยิบโทรศัพท์เพื่อแจ้งตำรวจ เธอเพิ่งกดหมายเลข ยังไม่ทันได้พูด มิยาโนะโผล่มาจากไหนไม่รู้ คว้าโทรศัพท์ไป วางสาย ไม่กี่วินาทีต่อมา ศูนย์รับแจ้งเหตุโทรกลับมา มิยาโนะแซงทำเป็น ขอโทษครับ ผมตั้งใจจะโทรเรียกรถพยาบาล โทรผิด จุนโกะยืนอยู่ข้างๆ กลัวจนไม่กล้าส่งเสียง เธอรู้ ถ้าตะโกน เธออาจถูกตีตายคาที่ การหลบหนีครั้งนี้ล้มเหลว นำมาซึ่งการแก้แค้นที่โหดร้ายยิ่งขึ้น มิยาโนะด่าพวกพ้องอย่างรุนแรง ทำไมพวกแกไม่จับตาดูเธอ จากนั้นทั้งสี่คนพุ่งเข้าใส่จุนโกะเหมือนสัตว์ป่า ต่อยและเตะไม่ยั้ง พวกเขายังหยิบกาวมา บีบปากเธอแล้วเทกาวเข้าไป บอกว่าเธออยากแจ้งตำรวจไม่ใช่หรือ ฉันจะทำให้ปากเธอติดกาว วาตานาเบะหยิบไฟแช็กออกมา เผาเท้าของเธอ มินาโตะหยิบเหล้าขาวเข้มข้นมา บังคับเทเข้าไปในปากเธอ พวกเขาตีจนเธอหมดสติ จึงหยุดมือ เวลามาถึงกลางเดือนธันวาคม จุนโกะถูกทรมานมานานกว่า 20 วัน ร่างกายของเธอ พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ขับถ่ายไม่ได้ควบคุม เท้าถูกเผาจนเน่า เดินยังลำบาก วาตานาเบะรังเกียจที่เธอทำให้พื้นสกปรก บอกให้เธอเลียให้สะอาด จุนโกะส่ายหัวอย่างอ่อนแรง สิ่งที่ได้คือการถูกตีอีกครั้ง ใบหน้าของเธอ ถูกตีจนบวมและผิดรูป ซ้ายขวาไม่สมดุล แต่พวกเขายังคงตีต่อไป กลุ่มนี้ยังปรึกษากัน เธอเดินไม่ได้ เข้าห้องน้ำไม่ได้ ฉี่ลงพื้นยังพอรับได้ ถ้าถ่ายลงพื้นจะทำยังไง วาตานาเบะบอกว่า ง่ายๆ ไม่ให้อาหารเธอ ให้แค่นม พวกเขาถามจุนโกะ เธอดื่มนมแล้วท้องเสียไหม จุนโกะส่ายหัว พวกเขายิ้มเยาะ งั้นก็ดี ถ้าเธอกล้าถ่ายลงพื้น ฉันจะให้เธอกินมันทั้งหมด วันต่อต่อมา พวกเขาให้ถ้วยกระดาษกองใหญ่แก่จุนโกะ ให้เธอฉี่ใส่ถ้วย และบังคับให้เธอดื่มมัน ในห้อง เต็มไปด้วยกลิ่นปัสสาวะและกลิ่นเหม็นจากแผลหนอง มิยาโนะรังเกียจกลิ่นเหม็น แทบจะไม่มาอีก งานเฝ้าดู มอบให้วาตานาเบะโอกุระและมินาโตะ ร่างกายของจุนโกะอ่อนแอลงทุกวัน เธอพึ่งนมเพื่อประคองชีวิต แม้แต่แรงตะโกนขอความช่วยเหลือก็ไม่มี มกราคมปี 1989 วันที่ 41 ที่จุนโกะถูกขัง มิยาโนะออกไปเล่นไพ่ แพ้จนหมดตัว เต็มไปด้วยความโกรธ เขานึกถึงบ้านวาตานาเบะ ยังมีที่ระบายอารมณ์ จึงรีบไปที่นั่น ทันทีที่เข้าบ้าน เขาเกือบอาเจียนเพราะกลิ่นเหม็น เขาเปิดหน้าต่าง หยิบท่อนเหล็กออกมา ยืนข้างจุนโกะ จุนโกะนอนอยู่บนพื้น ใกล้ตาย เธอไม่มีแรงแม้แต่จะเงยหน้า ได้แต่ใช้สายตามองเขา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอรู้ ตัวเองคงไม่รอดแล้ว มิยาโนะเรียกพวกพ้องมา บอกว่าอารมณ์ไม่ดี อยากเล่นเพลงหน่อย พวกเขาเปิดเพลงดังสนั่น ขณะที่ฟัง ก็ทุบตีจุนโกะ พวกเขาสั่งให้เธอลุกขึ้นเต้น เธอนิ่งไม่ขยับ พวกเขาก็ใช้ท่อนเหล็กตีเธอ ใช้ทั้งหมัดและเท้าตี พร้อมกับจังหวะดนตรี เหมือนกำลังเฉลิมฉลอง ตั้งแต่ 9:30 เช้า ตีจนถึง 10 โมง จุนโกะหยุดหายใจโดยสิ้นเชิง พวกเขายังไม่แน่ใจ สาดน้ำเย็น5 หรือ 6 ครั้ง ยืนยันว่าเธอตายแล้ว จึงหยุดมือ ในห้อง เงียบลงทันที กลุ่มนี้ตื่นตระหนก เริ่มโยนความผิดให้กัน ฉันไม่ได้ฆ่า เธอลงมือหนักเกินไป มิยาโนะบอกว่า ตอนนี้ทะเลาะกันก็ไร้ประโยชน์ ทุกคนหนีไม่พ้น ต้องรีบจัดการศพ พวกเขาหาถังเหล็กที่ใช้ใส่สารเคมีมา ขโมยปูนซีเมนต์หลายถุงจากไซต์ก่อสร้าง กลางคืนผสมปูน เอาศพของจุนโกะและกระเป๋านักเรียนของเธอ ยัดเข้าไปในถัง ปิดผนึกด้วยปูน แล้วโยนทิ้งในที่รกร้าง จุนโกะฟุรุตะหายไปจากโลกนี้อย่างนั้น พ่อแม่ของเธอ คิดว่าเธอหนีออกจากบ้าน ยังรอคอยอย่างทุกข์ใจ และกลุ่มปีศาจนี้ดำเนินชีวิตต่อไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น1 ปีต่อมา ปลายปี 1989 คดีเริ่มมีจุดเปลี่ยน มิยาโนะและโอกุระ เพราะข่มขืนผู้หญิงอีกคนในคาราโอเกะ ถูกจับได้คาที่ เมื่อตำรวจค้นบ้านของพวกเขา พบชุดชั้นในผู้หญิง สงสัยว่าพวกเขาเป็นอาชญากรประจำ จึงหลอกถาม ทำไมแกถึงฆ่าคน มิยาโนะรู้สึกผิด คิดว่าเพื่อนร่วมทีมสารภาพแล้ว รีบพูดว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ ใครจะรู้ว่าเธอจะตาย เมื่อตำรวจได้ยิน รู้ว่ามีคดีใหญ่ ตามรอยจนเจอ มิยาโนะสารภาพทุกอย่าง ตั้งแต่การลักพาตัวไปจนถึงการข่มขืน จนถึงการทารุณและซ่อนศพ เขาให้การเกี่ยวกับเพื่อนร่วมก่อเหตุ 6 คน และแม่ของวาตานาเบะ สารภาพออกมาทั้งหมด ตำรวจตามคำให้การ พบถังปูนนั้น ร่างของจุนโกะในที่สุดก็ได้เห็นแสงสว่างอีกครั้ง ในศาล ความผิดของทั้ง 6 คนนี้ถูกเปิดเผยทีละข้อ แต่กฎหมายญี่ปุ่นผ่อนผันต่อผู้เยาว์อย่างเหลือเชื่อ มิยาโนะถูกตัดสินจำคุก 20 ปี โอกุระ 8 ปี มินาโตะ 5 ปี วาตานาเบะ 2 ปี อีก2 คนที่เป็นลูกน้อง เพราะไม่ได้มีส่วนร่วมโดยตรงในการฆาตกรรม ถูกส่งไปสถานพินิจ แม่ของวาตานาเบะ เพราะรู้เห็นแต่ไม่แจ้ง ถูกตัดสินจำคุก 1 ปี คำตัดสินเช่นนี้ทำให้คนนับไม่ถ้วนโกรธ เด็กสาวคนหนึ่ง ถูกทรมานมากกว่า 40 วัน ตายอย่างน่าสังเวช แต่ฆาตกรถูกตัดสินจำคุกเพียงไม่กี่ปี และบางคนเพียงไม่กี่ปีก็ได้รับอิสรภาพ นี่มันยุติธรรมหรือ พ่อแม่ของจุนโกะจะเผชิญหน้ากับผลลัพธ์เช่นนี้ได้อย่างไร คดีนี้ทำให้ฉันสงบใจไม่ได้เป็นเวลานาน มันไม่เพียงแค่เผยให้เห็นความมืดมิดของมนุษย์ แต่ยังทำให้สงสัยในเส้นแบ่งของกฎหมาย วัยรุ่นเหล่านี้ทำไมถึงโหดร้ายขนาดนี้ เพราะขาดครอบครัวหรือการปล่อยปละของสังคม จุนโกะควรจะมีชีวิตที่สวยงาม แต่เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย กลับเดินเข้าสู่ทางตัน เรื่องราวของเธอเตือนเราว่า อันตรายอาจอยู่ใกล้ตัว และปีศาจเหล่านั้น มักสวมหน้ากากเป็นคนธรรมดา สิ่งที่เราทำได้ คือปกป้องตัวเอง และปกป้องคนรอบตัว เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมเกิดซ้ำ การเล่าต่อวันนี้ จบลงที่นี่ ฉันคือเพื่อนเก่าของคุณ ถ้าคุณรู้สึกสะเทือนใจกับเรื่องนี้ ยินดีที่คุณจะฝากข้อความบอกฉัน ความรู้สึกของคุณ พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้โลกมีความมืดน้อยลง มีแสงสว่างมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามนะ เจอกันตอนหน้า